สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว แป้งโดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าหน้าตาของแป้งโดที่เราจะมาเอามารีวิวนั้นเป็นยังไงกัน อันนี้นะคะซื้อมาในราคา ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่า อ่า ได้มาอีกอันนึงคือเขาแถมให้นะ นี่นะคะเป็นแป้งโดแบบนี้นะ เป็นแป้งโดหน้าชิซุกะนะคะ ห้าสิบ บาทนะ แต่เราเห็นที่ร้านอื่นเขาขาย ยี่สิบ กัน แต่อันนี้เพื่อนเราให้มานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะถุงกันเลยค่ะ ข้างในจะมีอะไรกันบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองแกะถุงนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง อันแรกนะคะจะเป็นแม่พิมพ์ชิซุกะนะคะ น่ารัก อันที่สองจะเป็นแม่พิมพ์ของโดบิตะนะคะ น่ารักเหมือนกันเลย แป้งโดที่เขาให้มานะคะ เป็นสีชมพูนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะก็ต้องฉีกแป้งโดมาก่อนนะ โอ้ย มันหนุบๆมาก นี่นะ กลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือน แป้งโดทั่วๆไปนะคะ แต่กลิ่นจะแรงกว่านิดนึง โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เลยปั้นเป็นวงกลมก่อนนะคะ ในกล่องนะคะบอกว่าให้ทำเป็นแบนๆนะคะ แล้วก็นวดเลย โอเค นี่นะ อืม นวดค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาแม่พิมพ์มาพิมพ์เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็กดลงไปเลย แล้วก็ ดึงออกนะ ดึ๊บดึ๊บ อุ้ย ดึ๊บ นี่ นี่นะคะ เป็นรูปหน้าชิซุกะนะคะ นี่ ต่อไปเราจะทำโดบิตะกันนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เป็นชิซุกะกับโดบิตะนะคะ แล้วก็ยังมีแป้งโดเหลืออีกนะคะ ก็สามารถ เอามาปั้นเป็นอย่างอื่นได้นะคะ หรือไม่ก็เอามาทำเป็นตัวชิซุกะหรือโนบิตะที่คุณชอบได้อีกหลายตัวเลยค่ะ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ยังไม่จบนะคะ เรายังไม่ได้แค่มารีวิวนะคะ แต่เราจะมาแจกนี่นะคะ เป็น อ่า มากะลองสีน้ำตาลนะคะ กับ สลามสีจะออกมุกๆนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นนี้นะ จะออกมุกๆนะคะ สีมุกนิดนึง เป็นสีขาวนะคะ โอเค ก็ให้ไปเลยนะคะ สองอันพร้อมกันนะ กติกานะคะ กติกาก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเมนชื่ออายุและ ไอ ดี ไลน์ เพื่อที่เราจะติดต่อ ได้สะดวกนะคะ ถ้าใครไม่ทำตามกติกานี้ ถือว่ายกเลิกนะคะ จับฉลากอาทิตย์หน้า ดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ได้รางวัล สลามสีมุกกับสกุชี่ส่งฟรีลงทะเบียน อี เอ็ม เอส เพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะคะ